Hi คุณกุม แม่มดสลามาแล้วค่ะ EP 28.1 ลัคนาราศีกุมนะคะผู้ที่เกิด 20 มกราถึง 18 กุมภาเรามาเช็คพลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวกุม ที่มีคนคุยดูอยู่ in relation มีแฟนแล้ว แต่งงานแล้วนะจ๊ะ ขอทราบพลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวกุมนะ ใบแรกเป็นพลังงานตัวแทนของคุณนะ ฟริง The Hierophant อะไรหรือ เช็คต่อ Hierophant ใบแรก ไอ้ยะ The High Priestess มากกว่า2คนแล้วล่ะ ได้กลิ่น นะคะ มีใครบางคนซุกใครบางคน มีใครบางคนถูกไปซุก นะจ๊ะ ต้องตัดสินใจนะ ต้องเลือกนะ ต้องชัดเจนนะ 2เหรียญ ตัดสินใจว่า จะมืดต่อหรือจะสว่างดี นี่ไง The Moon ตอนนี้มืดตึ๊บเลยนะ กุมมี่ โอ้โห สองไม้เท้า แน่นอนที่สุด แน่นอน แน่นอน คุณเจอพลังงานที่ ไม่ไหวจะเคลียร์นะ พลังงานแบบนี้ 99% ก็คือการทรยศหักหลังนั่นแหละ ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ สายแม่มดก็รับ ทุกวันทั้งวันแบบนี้นะคะ สู้ๆนะคุณมี่ คนที่ใช่จะไม่เหนื่อย ไม่ต้องพยายามแล้วเขาจะต้องมาในเวลาที่ใช่ Temptation มันดูเหมือนดีอะ แต่ มีการลวงกัน มีการไม่พูดความจริงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณกุม เป็นคนเจ้าชู้ซะเอง หรือคนที่คุณดิวอยู่ด้วย เขามีคนของเขาอยู่นะคะ Ten of Cups มีใครบางคนแบบเล่นแรงถึงขั้นมีครอบครัวแต่งงาน มีลูกเลยนะ อารมณ์ประมาณนั้น อารมณ์อย่างนั้นจริงๆ หรือคุณกุมนั่นแหละที่มีครอบครัวแต่งงานแล้ว แอบไปมีกุ๊กกิ๊กกักนะคะ นี่ไง fertility คนมีลูกคนแบบ มีพันธะ มีภาระ นะจ๊ะ ปาด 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 ขยายพลังงานให้กุมมี่ คือแม่มดเปิดไพ่นะ เพราะว่าพลังงาน มันชัดแล้วอะ มันพอ enough นะ enough มันไม่ต้องแล้วล่ะ ถ้าเหนื่อยก็พอก่อนนะ ชาวกุม ถามจากจักรวาลดีกว่า This could be the one คือคุณเชื่อในสิ่งที่มันเกิดขึ้นว่าเขาคือใช่ Temptation this could be the one พลังงานอันเนี้ยจะเหมือนกันคือ มันดูดีไปหมด แต่มาโป๊ะว่า ภาพกับเสียงไม่ตรงกัน Give your relationship a chance อันนี้เป็นลักษณะของคนที่มีครอบครัวเป็นครอบครัวแล้วมีใครบางคนในครอบครัวแอบไปบริหารเสน่ห์นะคะ อาจจะเป็นชาวกุมซะอย่างที่แม่มดพูดนะคะ ฮันนีมูน มีความเป็นไปได้นะที่ว่าถ้าในกรณีของชาวกุมที่มีครอบครัวแล้วอาจจะเลือกที่จะรักษาครอบครัวไว้ เลือกที่จะตัดสินใจ2ไม้เท้า2เหรียญนะคะ เลือกที่จะเก็บบ้านใหญ่เอาไว้ นะ นี่คือพลังงานของกุมมี่ที่มาเน้นเรื่องของคนโดยเฉพาะคนที่มีครอบครัวเป็นหลักใหญ่ใจความนะคะ แล้วแอบไปมีกุ๊กมีกิ๊กนะคะ หรือมีคนมีครอบครัวแล้วเข้ามา แล้วทำให้คุณกุมตกอยู่ในสภาวะของมือที่3โดยไม่รู้ตัวนะคะ ถ้าคุณกุมอยากรู้ว่าด้านมืดเขาคิดยังไง หรือคนที่คุณดิวด้วยเป็นชาวกุมแล้วอยากรู้ว่าเขามีเจตนาอะไรเขาคิดยังไงด้านมืดนะ ส่งรูปแล้วก็ชื่อเล่นติดต่อผ่านเพจโมซาร่าหรือ LINE ID นะคะ เอาล่ะ ขอบคุณ 79,000 subscribe ในช่อง YouTube ขอบคุณ 6,500 คนที่ตามในเพจ ขอบคุณรีวิวพรีเมียมมากๆใน EP 28 ที่ผ่านมา แล้วก็ขอบคุณรีวิวเป็นร้อยๆเลย ลองเข้าไปอ่านกันดูในเพจนะคะ แล้วก็ ขอบคุณที่คุณแชร์คลิปนี้นะ ถามครูด้วยไพ่แม่มดซาร่าให้ดีกว่าว่า กุมมี่ควรตัดสินใจยังไงเรื่อง relation คุณเจอสามเศร้าจริงๆ พลังงานมาแน่นอนมาก แต่ยังไงก็ตามแต่ ถ้าในกรณีที่ มีใครบางคนแต่งงานแล้ว โอกาสที่เขาจะเลือกบ้านใหญ่ก็ 70% ขึ้นนะคะ ก็ถือว่า โอเคสี่ตีนยังรู้พลาดนักปราชญ์ยังรู้พลั้งนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นก็ โอเค ก็ยังทันเวลาพอสมควรที่จะเก็บครอบครัวเอาไว้นะคะ นี่คือพลังงานของกุมมี่ที่มีครอบครัวมี relation และก็ดูแบบเหนื่อยนิดนะจ๊ะ เอาล่ะทีนี้เรามาเช็คพลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวกุมที่โสดกันดีกว่านะคะ ชาวลัคนาราศีกุมผู้ที่เกิด 20 มกราคมถึง 18 กุมภาพันธ์ ใบแรก Page of Wands เด็กถือไม้เท้า เช็คต่อ High Priestess คุณเจอพลังงานนี้จริงๆอะ High Priestess คุณมาแล้ว นี่คือ keyword นะ คนในเงามืด คนในเงามืด นะคะ คุณหันหลังให้กับพลังงานของการเป็นคนในเงามืด นี่ไง นิ่งเชีย สี่ดาบ มาจาก relationship หันหลัง บล็อก เท unfollow unfriend ให้กับพลังงานที่มันเป็นไปไม่ได้นะคะ ก่อนที่คุณจะบล็อกก็อาจจะมีการไฟกันมาก่อนนะคะ กับพลังงานของคนที่มีความเป็นเด็ก โกหก เด็กเลี้ยงแกะ เด็กสร้างบ้าน ไม่รับผิดชอบนะคะ ไม่รักษาคำพูดนะคะ นี่ไง หนึ่งวิคือโกหกกับนอกใจมาด้วยกันอยู่แล้ว มันเป็นแพ็กเกจนะจ๊ะ ทีนี้จะขยายพลังงานให้คุณมี่ ชัดเจนมาก สู้ๆนะ คนที่ใช่จะไม่เหนื่อยไม่ต้องพยายาม มันต้องมาในเวลาที่ใช่นะคะ Six of Steps 6ไม้เท้า Ten of Arrows ใบนี้เหมือน10ดาบนะ พลังงานเท่า10ดาบนะคะ Balance จริงๆแล้วเนี่ย การถอยออกมาเนี่ยเป็นเรื่องที่ดี แต่ว่าคุณยังเจ็บมากนะ สำหรับคุณมี่ที่โสด เพราะว่ามันอาจจะเป็นเรื่องที่ช็อกเลยอะนะคะ เช่นคุณอาจจะคุยกับเขาแล้วมันดีมากๆ ทุกอย่างดูแบบเนียนมากๆ แต่โป๊ะว่ามีครอบครัว โป๊ะขนาดนั้นเลย โป๊ะว่ามีลูกอะไรอย่างนี้เลยนะคะ หรือคุณกับเขาเนี่ยเป็นครอบครัวกันแล้วโป๊ะว่าเขาแอบไปมีกุ๊กกิ๊กนอกบ้านนะคะ นี่คือพลังงานที่ค่อนข้างจะชัดเจนมากในลูป EP 28.1 ครึ่งสิงหานี้นะ เช็คต่อถามจักรวาลต่อดีกว่า คนที่ใช่จะไม่เหนื่อยไม่ต้องพยายามต้องมาในเวลาที่ใช่นะ Worth waiting for อดทน ฮึบ ฮึบ คุณมี่ฮึบ มีอะไรดีๆรออยู่จักรวาลเตรียมอวยพรคุณไว้นะคะ Let your friend help you ถ้ากลัวใจอ่อนก็ลองปรึกษาเพื่อนฝูงนะคะ หรือว่าลองปรึกษาผู้ใหญ่นะคะ ที่เราเคารพเราเชื่อถือ ปรึกษาแม่มดSARAHและถ้าคุณอยากจะรู้พลังงานด้านมืดของเขานะ ส่งรูปแล้วก็ชื่อเล่นมานะคะ ติดต่อผ่านเพจแม่มดSARAHหรือ Line ID นะ นี่ไง wedding คนที่แต่งงานแล้ว คนที่มีลูก คนที่มีแฟน มีใครบางคนอยู่แล้วโกหกนะคะ ชัดเจนมาก มาก โอเค เอาล่ะ ขอบคุณ 79,000 subscribe ในช่อง YouTube แม่มดซาร่าขอบคุณ 6,500 คนที่ตามในเพจ ขอบคุณรีวิวพรีเมียมมาก ๆ ใน EP 28 ที่ผ่านมานะคะ แล้วก็ขอบคุณร้อยร้อยรีวิวเลยที่ ยังไงลองเข้าไปอ่านกันดูในเพจก็แล้วกันนะ อ่านแล้วก็สนุกดีนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่แชร์คลิปนี้นะคะ แม่มดจะถามครูบาอาจารย์ให้ด้วยไพ่แม่มดซาร่าว่า กุมมี่ที่โสด เอาไงกันต่อดี ถ้าเป็นคนมีครอบครัวก็ คงจะต้องอึดอัดซะหน่อย เพราะว่าเป็นเรื่องที่ต้องตัดสินใจจริงๆนะว่าจะให้โอกาสหรือไม่ให้โอกาสนะคะ ก็อันนี้ก็แล้วแต่เคส by เคสก็แล้วกันนะคะ แล้วก็สำหรับคนที่ move ได้ก็ move on เลยดีกว่า เพราะว่าพลังงานแบบนี้ไม่มีวันที่จะดีได้นะคะ เป็นเรื่องที่เหนื่อย คนที่ใช่ไม่เหนื่อย และต้องเจอในเวลาที่ใช่ เพราะฉะนั้นไม่ใช่แน่นอนเค worth waiting for มีอัศวินขี่ม้าขาวรออยู่นะจ๊ะ เอาล่ะ เรามาเจอกันใน EP 29 กันยานะคะ ต้นกันยาก็แล้วกันนะ See you กุมมี่แม่มดซาร่าบรุย